สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาขอเมาส์มอยเรื่องการตัดแว่นแล้วก็ซื้อคอนแทคเลนส์ใน ยู เค ขอพูดใน part ของประเทศสกอตแลนด์ละกันนะคะ คือตอนที่เรามาถึงแรกๆเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าการจะมีแว่นตาสักอันนึงหรือว่าการจะซื้อคอนแทคเลนส์สักคู่หนึ่งเนี่ยมันจะยุ่งยากมากๆ คือเราอะมาถึงเราก็ไม่ได้เตรียมคอนแทคเลนส์มาด้วยนะคะ เราก็โอเคเดี๋ยวค่อยไปซื้อเอาข้างหน้าละกัน ทีนี้เราก็ไปถึงที่ร้าน ร้านที่เราไปนะคะเป็น Boots เป็นสาขาใหญ่เลยนะคะ เขาก็จะมีขายพวกเครื่องสำอาง ขายยา แล้วก็มีมีขายแว่นตาด้วย เราก็เดินเข้าไปค่ะ เขาก็ถามว่าได้นัดไปหรือเปล่า เราก็ไม่ได้นัดเอาไว้ คือเราไม่รู้ว่ามันต้องนัด ที่จริงคือไม่ว่าจะทำอะไรในด้านไหนก็ตามนะคะ ใน ยู เค ในสกอตแลนด์ หรือว่าในอังกฤษก็ตาม ต้องโทรไปจองนัด หรือว่า book ออนไลน์นะคะ จองออนไลน์ ร้านอาหาร ร้านยา ร้านอะไรก็แล้วแต่ แม้แต่ไปหาหมอก็ต้องจองออนไลน์หรือว่าโทรจองไปก่อนนะคะ ไม่งั้นคุณก็ต้องไปอีกรอบ มันก็เสียเวลาไปอีกรอบ เราก็เอองั้นคือเราเราไม่ได้มาตัดแว่น เราก็บอกเขาว่าเราไม่ได้มาตัดแว่น เราขอเอ่อมาซื้อคอนแทคเลนส์ได้ไหม เรารู้ค่าสายตาตัวเอง เขาก็ถามว่าแล้วเรามีใบรับรองแพทย์มาหรือเปล่า เราก็ไม่มีอะค่ะ แต่ว่ารู้ว่าค่าสายตาของเราเท่าไหร่ เขาบอกว่าไม่ได้ ถ้าไม่มีใบรับรองแพทย์เขาไม่สามารถขายคอนแทคเลนส์ให้เราหรือว่าขายแว่นตาให้เราได้ ต้องมีใบรับรองแพทย์เท่านั้น เราก็อ่ะถ้าอย่างนั้นขอจองนัดที่นี่ได้ไหม ขอจองจองนัดตรวจสายตาที่นี่ได้ไหม เขาบอกว่าไม่ได้ ที่นี่ไม่ได้มีการวัดสายตา ถ้าจะวัดสายตาแล้วก็ได้ใบรับรองแพทย์ ต้องไปหาจักษุแพทย์เท่านั้น ที่ร้านบูธเขาไม่มีการวัดสายตาให้เรา โอเค เราก็อ่ะจองออนไลน์ค่ะ ลองหาดูว่าเอาที่ไหนเขามีตัดแว่น มีตัดวัดตรวจวัดสายตาอะไรบ้าง แล้วก็จองไปนะคะ ก็โอเค ไปตรวจสายตาอะไรเรียบร้อย ต้องบอกก่อนนะคะว่าการตรวจวัดสายตาที่เนี่ยเขาค่อนข้างละเอียดมากๆนะคะ เขามีการตรวจวัดต้อกระจก ตรวจวัดต้อลม เขาจะมีซักประวัติเราด้วยนะคะว่าในมีคนในครอบครัวของเรามีคนเคยเป็นต้อลมไหม มีคนเคยเป็นความดันเบาหวานอะไร มีโรคประจำตัวอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลถึงในด้านของสุขภาพลูกตาของเรา ทีนี้ก็ก็ตรวจค่อนข้างที่จะครอบคลุมทุกอย่างนะคะ ต้องบอกก่อนว่าช่วงนั้นอะเราได้โปรตรวจสายตาฟรี เพราะว่าเราตอนนั้นเราเป็นนักเรียนนะคะ ก็เลยได้ตรวจฟรี แล้วก็เราก็ได้แว่นตามาหนึ่งคู่ ทีนี้ตอนนั้นเรายังไม่รู้นะว่า ใบรับรองแพทย์ของแว่นตาและใบรับรองแพทย์ของ Contact Lens มันคือคนละใบกัน ถ้าคุณจะซื้อ Contact Lens คุณต้องมีใบรับรองแพทย์สำหรับ Contact Lens ถ้าคุณจะซื้อแว่นตาหรือว่าจะตัดแว่นตา คุณต้องมีใบรับรองแพทย์สำหรับแว่นตา ทีนี้เราก็ต้องไปตรวจวัดสายตาสำหรับซื้อ Contact Lens อีก อันนี้ก็เสียตังค์เสียตังค์ก็ค่อนข้างประมาณ ยี่สิบห้า ปอนด์นะคะ ณ ตอนนั้น ตอนนี้เราไม่รู้แล้วว่าเท่าไหร่นะคะ แต่ก็น่าจะไม่เกินประมาณนี้ค่ะ ราคา แล้วก็โอเค เราได้ใบรับรองแพทย์มา ก็ต้องจองอีก การจองมันไม่ใช่ว่าสมมติว่าเราจองวันนี้เราจะได้คิวพรุ่งนี้เลย มันไม่ใช่นะคะ เราจองวันนี้เราอาจจะได้คิวอาทิตย์หน้า หรือว่าอีกสองอาทิตย์หน้า หรืออีกสามอาทิตย์หน้า ขึ้นอยู่กับความยุ่งของร้านนั้นๆ หรือว่าสาขานั้นๆนะคะ ทีนี้เราก็ได้ contact lens มาแล้วค่ะ หนึ่งคู่ แล้วจู่ๆเนี่ย พอเราใส่ contact lens ไปเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เหมือนเราเริ่มมองไม่ชัดนะคะ เราก็ไปตรวจวัดสายตาอีกรอบประมาณหนึ่งปีถัดมา เราก็ไปตรวจอีกรอบ แล้วก็พบว่าเราสายตาเอียง แต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่ง คือเราประทับใจอย่างหนึ่งก็คือ contact lens ที่เนี่ยค่ะ เขาจะมีสำหรับคนสายตายาว คนสายตาสั้น คนสายตาเอียง คือมันมันมีทุกแบบเลย ตอนนี้นะคะเราใส่ contact lens ที่มีค่าสายตาเอียง แล้วก็ค่าสายตาสั้นรวมอยู่ด้วยกัน ต่อเดือนเนี่ยเราจ่ายประมาณ สิบห้า ปอนด์นะคะ คือหนึ่งคู่เป็น คอนแทคเลนส์รายเดือน อีกอย่างหนึ่งนะคะ ร้านแว่นในสกอตแลนด์เนี่ยเขาค่อนข้างจะมีโปรบ่อยๆนะคะ บางทีก็จะเป็นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เราเนี่ยเป็นคนที่สายตาค่าสายตาเยอะมาก เราก็จะเลือกโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แต่เราจะเอาไอ้ที่แถมหนึ่งอะค่ะ มาเป็นส่วนลดค่าเลนส์เลนส์แว่นของเรา ซึ่งตอนนั้นเราจะจ่ายอยู่ที่ประมาณร้อยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบประมาณนี้ค่ะ เราจำราคาไม่ได้แล้ว มันก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็คือเราก็จะจ่ายสำหรับแว่นหนึ่งคู่ แล้วก็ได้เลนส์ที่บางมา เราต้อง เราต้องชี้แจงว่าสายตาเรานะคะ เราสายตาสั้นอยู่ที่ประมาณข้างหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็อีกข้างหนึ่งเจ็ดร้อย เอียงทั้งสองข้างเลย เลนส์มันก็จะหนามากๆนะคะ ที่นี้เขาก็จะมีให้เลือกอ่าสามระดับ ก็คือธรรมดา คือบางลงมานิดนึง นิดนึงจากที่หนาประมาณหนาอย่างเงี้ยค่ะ บางลงมานิดนึง อ่าจ่ายเท่านี้ บางลงมาระดับปานกลาง ซึ่งมันก็จะเป็นระดับทั่วๆไปที่ที่มันก็บางอยู่ค่ะ ไม่ได้แบบหนาหรือน่าเกลียดอะไร แล้วก็ที่บางมากก็มีนะคะ เขาจะมีให้เลือก สาม ระดับ เราก็เลือกระดับปานกลางแล้วกัน เพราะว่าส่วนตัวเรานะคะ เราใส่แว่นเฉพาะเวลาเหมือนกลับมาจากทำงาน แล้วเราก็เปลี่ยนจาก contact lens ไปใส่แว่นตา เราก็เลยไม่ต้องแบบเหมือนโอ้ต้องบางอะไรมากมาย เราก็เลยเลือกระดับปานกลางนะคะ ที่จะให้ความบางของเลนส์ของเรา ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนด้วย แล้วก็เงินในกระเป๋าตังค์ของแต่ละท่านนะคะ ส่วน contact lens นะคะ เราก็ซื้อผ่านเว็บไซต์ มันจะมีเว็บไซต์หนึ่งที่เราซื้อ contact lens เป็นประจำ ซึ่งมันก็เฉลี่ยถัวแต่ละคู่แล้วเนี่ยมันก็ราคาถูกมากๆด้วย ถ้าเปรียบเทียบกับที่เราไปซื้อที่ร้านนะคะ โดยส่วนตัวเรามองว่า contact lens ที่นี่ราคามันมันสูงกว่าก็จริง แต่ว่ามันมีเขาเรียกว่า มันมี option ให้เลือกเยอะก็คือ ถ้าคุณสายตาเอียง แล้วก็สายตาสั้นอย่างเราอะค่ะ เราสายตาเอียงแล้วก็สายตาสั้น มันก็มี contact lens สำหรับสายตาเอียงแล้วก็สายตาสั้น ถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะหนึ่งคู่ของเราที่เราซื้อรายเดือนเนี่ย ก็จะประมาณราคาประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท ถ้าสมมติคุณสายตายาวแล้วก็สายตาเอียงด้วยเนี่ย เลนส์ที่นี่ก็มีขายเหมือนกันค่ะ contact lens ก็มีขายเหมือนกันสำหรับใครที่สมมติว่าเพิ่งย้ายมาเรียนแรกๆ หรือว่าเพิ่งย้ายมาอยู่แรกๆนะคะ คุณควรจะมี contact lens สำรองอย่างน้อย สองถึงสาม คู่ ก็คือสำหรับ สองถึงสาม เดือน เพราะว่าการที่จะตัดแว่นหนึ่งอัน <laughs> กับการไปซื้อ contact lens มันยุ่งยากจริงๆค่ะ หวังว่าทุกคนจะเตรียมตัวได้เนาะ <laughs> ว่าจะไม่แบบเดินเด๋อๆดาๆไปร้านแว่นแบบเรา โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ